สวัสดีค่ะ ยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอกบอกนกกระจิบ มารายงานคือเก่าค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงแม่แตนนะคะเรานั่งนับเงินเนาะเนาะตั้งแต่เลิกคอนเสิร์ตพี่น้องค่ะถึงนั่งนับนอนนับ นับแล้วนับอีก จนป่านนี้พี่น้องบ่ทันได้นับแล้วอยู่ <laughs> เอ็นดูอีหลีค่ะ ดีใจนำบอสดีใจนำบอสค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอ็นดูแม่แตนค่ะ <laughs>